ทุกคนมาดูคลิปนี้นะครับ พี่คนนี้กำลังเล่นปาโป่งงานวัดดอกเด้ง โอ้เขาจับแบบนี้ อู้ อุ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเราต้องไปลองดูครับว่าจับแบบนี้ได้จริงหรือเปล่าหยงหยงวันนี้พี่ไปดูคลิปมาใหม่
อืม
เขาบอกว่าเวลาเราเล่นปาโป่งดอกเด้งใช่ป่ะเขาบอกว่าให้แค่เปลี่ยนวิธีจับเอง จับแบบนี้
อ่ะ
แล้วก็ปาไปตรงๆแค่นั้นแหละมันแตกเลย
อ่ะเหรอ
โอ้โหนี่สุดยอดมากๆ
อืม
เดี๋ยววันนี้นะ พี่เจจะไปลองเล่นดูว่าจะได้ตุ๊กตากับเขาบ้างเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันครับ
อ่ะ อ่ะไป
หายตัว เดี๋ยวไปเล่นกันดูว่าใช้ได้ไหมครับ ซื้อมา3ดอก50ลองดูลองดู
สอง <laughs> สามเย้ได้แล้วค่ะ
แล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ได้